แต่ทฤษฎีใหม่ไม่ใช่แก้วสารพัดนึกที่จะบรรดาลให้รอดพ้นจากความยากจนได้ในทุกพื้นที่การทำทฤษฎีใหม่นี้มิใช่เป็นของที่ง่ายๆแล้วแต่ที่แล้วแต่โอกาสแล,และแล้วแต่งบประมาณเพราะว่าเดี๋ยวนี้ประชาชนทราบถึงทฤษฎีใหม่นี้กว้างขวางและแต่ละคนอยากได้ให้ทางราชการขุดสะและช่วย แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายนักบางแห่งขุดแล้วไม่มีน้ำแม้จะมีฝนน้ำก็อยู่ไม่ได้เพราะว่ามันรั่วหรือบางทีก็เป็นที่ที่รับน้ำไม่ได้ทฤษฎีใหม่นี้จึงต้องมีที่ที่เหมาะสมด้วยกเกษตรกรทฤษฎตีใหม่ที่ประสบความสำเร็จมักมีวิถีชีวิตและการพัฒนาตนเองต่างไปจากเดิมวันนี้ เขามีโอกาสได้ใช้ความคิดมากขึ้นจะออกแบบปรับปรุงพื้นที่อย่างไรจะปลูกอะไรเพิ่มในเดือนหน้าในปีหน้าตลาดที่จะรับซื้อผลผลิตส่วนเกินเป็นอย่างไรฉันเรียนทางภูมิศาสตร์คณิตศาสตร์กรเกษตรศาสตร์เศษรษศาสตร์และศิลปศาสตร์เปิดขึ้นทุกวันในไร่นาถ้าเผื่อทาอย่างนี้แล้วนะมีอยู่มีกินอาหารสะอาดอาหารปลอดภัยไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยพ่อแม่ลูกอยู่ร่วมกัน นี่คือความมั่นคงของชาติเสรศษอกิจแบบพอเพียงคือความมั่นคงของชาติจากพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานไว้เมื่อวันที่4ธันวาคมพุทธศักราช2537ทําให้เราทราบว่าทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำรมิมีถึง3ขั้นเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งขึ้นเป็นลําดับปัจจุบันโครงการเมืองสากร ซึ่งพระราชพิพัฒนาธรหรือหลวงพ่อถาวรจิตถาวโรเป็นผู้อนวยการคือหนึ่งในโครงการสนองพระราชดำาริทฤษฎีใหม่สมบูรณ์ครบทั้งสามขั้นแล้วหลายปีที่ผ่านมาดูเหมือนชาวชนบทในพื้นที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาลสินย้ายถิ่นฐานหรือเข้าไปใช้แรงงานในเมืองใหญ่น้อยลงพื้นที่ดินเล็กๆเ,เริ่มมีสระน้ำหลากหลายพืชพันธุ์ ยิดโยงราษฎรให้มีงานทำทั้งปีสายทานศรัทธาในพระสงฆ์ผู้นำชุมชนรวมกลุ่มเกษตรกร,ร,กรพื้นที่กิ่งอำเภอคลองชัยจังหวัดกรสินเข้าด้วยกันในรูปของสากรการ,กรเกษตรถาวรพัฒนามเมล็ดข้าวจากหลากหลายพื้นนารวมกันเป็นผื้นเดียวเมื่อต้องการจำหน่ายเพื่อป้องกันตัวเองจากการถูกกดขี่ราคามันรวมกันคิดรวมกันขาย มันมีประโยชน์มีการต่อรองได้จากชกจากพ่อค้าได้แต่คนเดียวตายเลยถ้าไม่รวมกันเขาจะค้าจะซื้อ,อยังไงก็ได้ต้องฟื้นเรื่องระบบสากลบ้านเมืองจะดีขึ้นถ้าไม่ฟื้นสากลบ้านเมืองจะลําบากเมื่อก่อนเลยเราก็ต้องคนต่างไปขายไปชอบที่ไหนก็เชิญไปขายมันไม่ได้มันไม่ได้รับความเป็นธรรมมากพอกเท่าที่ควรนะครับข้าวที่มีความชื้นตั้งแต่14.1ขึ้นไปสาก์จะซื้อขายกับพ่อค้าทั่วไป ส่วนข้าวที่มีความชื้นไม่เกิน14จะส่งเข้าแปรรูปที่โรงสีข้าวพระราชทานซึ่งสร้างและจัดซื้อเครื่องสีข้าวจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่อื่นราคาสูงแต่เขาถูกกลงลางตาช่างแต่ของเราราคาอาจจะต่ำนิดหนึงแต่ว่ามั่นใจตาช่างเพราะมีมการปรับเปลี่ยนปัจจุบันโรงสีข้าวพระราชทานแห่งนี้ติดตั้งเครื่องคัดแยกเมล็ดข้าว ควบคุมด้วยระบบไมโครโปรเซสเซอร์ cessor, เพื่อตรวจจับสิ่งเจือปนสามารถคัดแยกสิ่งเจือปนและเมล็ดข้าวอื่นๆที่มีสีต่างจากเมล็ดข้าวสารออกทําให้ได้ข้าวสารชั้นหนึ่งที่มีคุณภาพตรงตามความต้องการของผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศเช่นงานใหญ่ใหญ่อย่างโรงสีข้าวและโรงงานสวรสโรงงานน้าสวรสอย่างเงี้ยมันต้องได้งอบจากส่วนกลางคือกปรอของในหลวงมาสร้าง กกกกกก็มมมมีีีีีโโรรรรงงงานนนนเเเิิิิดดดดขขขึึขึ้้้้สท่่ใหญๆไแม้จะมีโรงสีที่ทันสมัยมากแห่งหนึ่งในประเทศไทยแต่ขณะเดียวกันงานอนุรักษ์การทำนาแบบดั้งเดิมตามโครงการข้าวปลอดสารพิษก็ดำเนินการควบคู่กันไปด้วยธนาคารโครกระบือสำหรับให้เกษตรกรยืมนั้นมีที่มาจากสองโครงการคือ โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริจากกรมปรศุสัตว์และธนาคารโคกระบือเมืองสากรเป็นโคกระบือที่ได้มาจากการไถ่ถอนชีวิตจากโรงฆ่าสัตว์ส่วนที่มารับโคกระบือที่ธนาคารโคกระบือนี้ให้ฟรีนะแต่เราขออย่างเดียวว่าลูกตัวแรกนะคขอให้เป็นสิทธิ์ของธนาคารโคกระบือเพื่อจะนาไปมอบให้เกษตรกรที่มีความต้องการเลี้ยงลายต่อไปส่วนลูกตัวที่สองที่สามที่สี่นั้นให้เป็น สิทธิ์ของผู้เลี้ยงดูโครกระบือส่วนแม่โคนั่นคงไว้นะฮะเกษตรกรที่ยากจนได้อาศัยแรงงานจากกระบือไม่เพียงช่วยสร้างผลผลิตแต่มูลของมันยังช่วยลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยในผนืนนาพ่อฟันเจ้าตัวต,วต,วต,วตวนี่เราแวกนี่เขาต้องมาจุดนี่และมาผสมที่นี่ตายก็ต้องฝังครับยังก็ต้องเลี้ยงครับเป็นเป็นอย่างนั้นลวงพ่อไม่ให้เอาไปที่ไหนไม่ให้แจกจ่ายไม่ให้แปรรูปอะไรเลยให้ฝังลูกเดียว ข้อห้ามการทำลายชีวิตโคพ่อพันแม่พันธุ์เหล่านี้จึงเป็นเสมือนปริศน,นาธรรมของการตอบแทนผู้มีคุณที่แฝงอยู่ในงานพัฒนาด้วยสภาพพื้นที่เหมาะสมกับการปลูกข้าวเป็นหลักจึงมุ่งเน้นการรวมกลุ่มในกิจกรรมเกี่ยวกับข้าวแต่คนในชุมชนโดยเฉพาะกลุ่มแม่บ้านยังมีศักยภาพที่จะสร้างอาชีพเสริมอื่นๆซึ่งผูกพ่วงไปในระบบสหกรณ์ได้ แม้ว่างานของสหกรณ์มีได้มุ่งเน้นผลกําไรแต่ผลสําเร็จของแนวคิดการพัฒนาแบบพึ่งตนเองเป็นพื้นฐานโดยประสานความช่วยเหลือจากภายนอกในปัจจัยที่จําเป็นสะท้อนความสําเร็จจากจํานวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นทุกปีหุ้นของเราแรกตั้งมี1,400หน้าปัจจุบันมี1นึ่ล้านเก้าแสนกว่าบาทเพราะได้รับความือจากสมาชิกตรงนี้ควบคู่ไปกับการพัฒนาทางเศรษฐกิจโครงการเมืองสหกรก็เกิดชุมชนเล็ก ที่สามารถปูพื้นฐานความแข็งแกร่งของชุมชนและเส้นทางการพัฒนาแบบพอเพียงตั้งแต่ยาววัยในรูปของสถานศึกษาระดับต่างๆปัจจุบันมีเมืองสากลเกิดขึ้นทั้งหมด13แห่งซึ่งมีลักษณะเด่นของแต่ละสากลแตกต่างกันไปตามสภาพพื้นที่และภูมิสังคมจากบ้านที่พึ่งตนเองได้ในปัจจัยการอยู่รอดสู่กลุ